สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้นะครับเรามา เรียนกันเนาะนะครับเป็น วันนี้นะครับเรามาขึ้นเนื้อหาใหม่นะครับบทที่2นะครับบทที่2การแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่า2นะครับในหน้า 49 นะครับหน้า 49 เนาะ บทที่2นะครับการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่า2นะครับสูงกว่า2นะครับ เรื่องแรกครับเราก็มาทบทวนความรู้กันนะครับทบทวนความรู้กันนะครับในการเรียน เราเรียนมาแล้วแหละในเนื้อหาชั้นม.2 นะครับทบทวนความรู้นะครับเพื่อที่จะเอาความรู้พื้นฐานเนี้ยนะครับมาเรียนในเรื่องนี้นะครับ ทบทวนความรู้ก่อนครับเรื่องแรกครับ สมบัติของเลขยกกำลังสมบัติของเลขยกกำลัง นะครับ เราเรียนมาแล้วแหละตั้งแต่ม.ต้นม.1 ม.2 นะครับ อันแรกครับ A ตรงนี้นะครับ A ตรงนี้นะ A ตรงนี้เขาเรียกว่าฐาน นะครับฐาน m กับ n ตรงนี้เป็นเลขยกกำลังนะครับเลขชี้กำลังเนาะ a กำลัง m นะครับ วงเล็บ ยกกำลัง n ความหมายก็คือ a ยกกำลัง m คูณ n กรณีที่ a ไม่เท่ากับ0 m และ n เป็นจำนวนเต็มนะครับคือจะเป็นบวกเป็นลบก็ช่าง เนาะ ต่อไป สมบัติที่2ครับ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a กำลัง n คูณกับ b กำลัง n ก็ต่อเมื่อ a b ไม่เท่ากับ0แล้วก็ n เป็น จำนวนเต็มบวกเต็มลบเต็ม0นะครับ ทบทวนเลขยกกำลังนะครับเราเรียนมาแล้วตัวอย่างครับตัวอย่างที่1สมมติ จงหา5ยกกำลัง2คำว่า5ยกกำลัง2ความหมายก็คือ5คูณ5นะครับไม่ใช่5คูณ2นะเป็น5คูณ2เป็น10ไม่ใช่นะครับคำว่า5ยกกำลัง2หมายถึง5คูณกันจำนวน2ตัว นะก็คือ5ยกกำ5คูณ5เป็น25อันนี้เลขยกกำลังนะพื้นฐานเบสิกนะครับ ตัวอย่างที่2จงหา2ยกกำลัง3 2ยกกำลัง3ความหมายก็คือ2คูณ2คูณ2คือ2คูณกัน3ตัวใช่ไหมครับคือ2คูณ2คูณ2 2คูณ2เป็น4 4คูณ2เป็น8ครับโอเค ตัวอย่างที่3ครับ จงหา2กำลัง4ครับก็คือ2คูณ2คูณ2คูณ2นะ2ยกกำลัง4หมายถึง2คูณกัน4ตัวนะ2คูณ2เป็น4 4คูณ2เป็น8 8คูณ2เป็น16ครับ อันนี้คือเบสิกนะ ต่อไปสมบัติเลขยกกำลังที่เราเรียนมาเมื่อกี้นี้นะครับตัวอย่างที่5ครับตัวอย่างที่4ครับ จงหา2ยกกำลัง2ยกกำลัง3นะ2ยกกำลัง2วงเล็บแล้วก็ยกกำลัง3ความหมายก็คือเอาเลขยกกำลังนะครับคูณกัน นะครับก็จะกลายเป็น2กำลัง2คูณ3เป็น2คูณ3เป็น6ครับความหมายก็คือ2คูณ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 2 1 2 3 4 5 6ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ2คูณ2นะ1 2 3 4 5 6 2ยกกำลัง6ก็คือ2กัน6คูณกัน6ตัวใช่ไหมครับ1 2 3 4 5 6 2คูณ2เป็น4 4คูณ2เป็น8 8คูณ2เป็น16 16คูณ2เป็น32 32คูณ2เป็น64ครับ โอเคไหม5จงหา2กำลัง3คูณ เท่าไหร่ดี คูณเอา2เนาะ เหมือนเดิมนั่นแหละ นะครับก็2คูณ3เป็น6นะครับ ก็กลายเป็น2คูณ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 2 1 2 3 4 5 6ก็64ใช่ไหมครับอันนี้พื้นฐานนะ นะครับ หรือ ตัวอย่างที่6จงหา10กำลัง3กำลัง เท่าไหร่ดีล่ะ กำลัง4แล้วกัน ความหมายก็คือ3คูณ4เป็น12ครับ ก็คือ10กำลัง12ก็คือ10คูณกันกี่ตัวครับ12ตัว เราก็คูณไปคูณไปเลยนะครับ10คูณ1 10 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ10คูณกับ12ตัวก็เติม0กี่ตัวครับ12ตัวใช่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1ก็ใส่ไปลูกศร3ตัวนะครับก็ ใส่ไป เนาะครับแบบนี้นะโอเคเนาะ ตัวอย่างที่7ครับ นะครับ จงหา 2คูณ3กำลัง เท่าไหร่ดีล่ะ กำลัง3แล้วกันความหมายก็คือ2ยกกำลัง3คูณกับ3ยกกำลัง3ใช่ไหมครับ2ยกกำลัง3คูณกับ3ยกกำลัง3 2ยกกำลัง3ก็คือ2คูณ2คูณ2 3ยกกำลัง3ก็คือ3คูณ3คูณ3ใช่ไหมครับ ใช่ไหม2คูณ2ก็เป็น4 4คูณ2เป็น8นะอันนี้เขียน8ไปก่อน นะครับเขียน8ไปก่อน3คูณ3เป็น9 9 3เป็น27 8คูณ27เป็น8คูณ27เป็นเท่าไหร่ครับ8 7 56ใส่6ทด5 8 2 16บวก5เป็น16บวก5เป็น21ครับ นี่แหละ นะครับอันนี้ทบทวนความรู้นะ ทบทวนความรู้นะครับ ได้เนาะ ได้เนาะ นะครับเรื่องแรกผ่านไปครับเรื่องแรกเนาะได้เนาะ นะครับ ทบทวนเรื่องต่อไปครับเรื่องต่อไปเนาะ เรื่องต่อไป นะครับ การแยกตัวประกอบของพหุนามที่ดีกรีเป็นผลต่างกำลังสองสูตรผลต่างกำลังสองครับสูตรมีอยู่ว่า หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับ หน้าบวกหลังคูณหน้าลบ หลังครับ หลักการครับ ทำพจน์หน้าให้ยกกำลังสองแล้วก็พจน์หลังให้ยกกำลังสอง นะผลต่างกำลังสองนะผลต่างคือการลบกันนะครับเห็นไหมผลต่างนะครับ หน้ากำลังสองนะ หลักการจำ หน้ากำลังสองลบ หลังกำลังสองมีค่าเท่ากับ หน้าบวก หลังคูณ หน้าลบ หลังนะครับเวลาจำนะเราเรียนมาแล้วเนาะ หลักการทำเราก็ทำพจน์หน้าให้ยกกำลังสองแล้วก็พจน์หลังให้ยกกำลังสองครับดูตัวอย่างที่หนึ่งครับ ตัวอย่างที่หนึ่งครับ เขาบอกว่า จงแยกตัวประกอบตปกนะครับตปกย่อมาจาก ตัวประกอบนะ อันนี้ครูย่อนะครับจงแยกตัวประกอบของ x กำลัง2ลบ9 x กำลัง2ลบ9แยกตัวประกอบผลต่างกำลัง2แล้วก็ทำพจน์หน้าให้ยกกำลัง2แล้วก็พจน์หลังให้ยกกำลัง2ครับพจน์หน้ายกกำลัง2หรือยังครับ พจน์ยกยังครับ ยกยังครับพจน์หน้ายกแล้วพจน์หลังยกยังครับยังครับอะไรคูณกัน แล้วได้9ครับ อะไรยกกำลัง2ได้9ก็คือ3ใช่ไหมครับก็คือ3ใช่ไหม3คูณ3เป็น9อันนี้ x คูณ x กลายเป็น x กำลัง2ใช่ไหม ใช่ไหมครับ x คูณ x อันนี้3คูณ3เนาะ พจน์หน้าแยกเลยเนาะพจน์หลังก็เราก็ทำเป็นกำลังสองก็คือ หน้ากำลังสองก็คือ x ยกกำลังสองลบหลังกำลังสองอะไรกำลังสองเลยได้9นะ3กำลังสองแล้วเข้าสูตรเลยครับสูตรคือหน้าบวกหลังคูณหน้าลบ หลังครับหน้าเราก็คือ นี่นะ x เป็นหน้านะ3เป็น หลัง หน้าบวกหลังหน้าก็คือ x บวกหลังก็คือ3คูณหน้าลบหลังหน้าก็คือ x หลังก็คือ3ครับ จบไหมครับ จบครับ หลักการมีแค่นี้เลยครับ หลักการมีแค่นี้ครับ หลักการมีแค่นี้ครับคือทำพจน์หน้าให้ยกกำลังสอง แล้วก็พจน์หลังให้ยกกำลังสองแล้วก็แทนค่าในสูตรเลยคือหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง โอเคไหมครับ โอเคเนาะ มาดูตัวอย่างที่2ครับ ตัวอย่างที่2ครับ ตัวอย่างที่2จงแยกตัวประกอบนะตปกนะตรงซื้อขวาดไม่สวยนะครับจงแยกตัวประกอบของ x กำลัง2ลบ16x กำลัง2ลบ16นะ x กำลัง2ลบ16ถามครับ พจน์หน้ายกกำลัง2หรือยังครับ ยกแล้วใช่ไหมครับก็คือ x คูณกับ x นะ พจน์หลัง อะไรคูณกันแล้วได้16ครับ ก็คือ4คูณ4ครับ เนาะยกกำลังสองได้16นะ ความหมายก็คือ x กำลังสอง ลบเนี่ยเราทำที่เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะ ก็คือ หลังก็คือ16กำลัง4กำลัง2ใช่ไหมครับเพราะ4คูณ4เป็น16ใช่ไหมครับ ก็แทนค่าในสูตรคือ หน้า บวกหลัง คูณหน้าลบ หลังใช่ไหมครับสูตรนะอันนี้คือสูตรนะ แทนค่าอะไรครับเขียนไม่บ่อยจะได้ไม่จำจะได้จำได้อ่ะอันนี้คือหน้า อันนี้คือหลังนะ ก็คือ x หน้า บวกหลัง หลังคือ4คูณ หน้าก็คือ x ลบหลังหลังก็คือ4ครับ โอเคไหมครับ โอเคเนาะ ผ่านไป ตัวอย่างที่3ครับตัวอย่างที่3จงแยกตัวประกอบของ x กำลัง2ลบ100 x กำลัง2ลบ100 x กำลัง2ลบ100เนาะ x กำลัง2ลบ100หน้ายกกำลัง2หรือยัง ยกแล้วใช่ไหมครับ หลังยกกำลัง2หรือยัง ยังใช่ไหมครับเราต้องทำหลังให้ยกกำลัง2อะไรยกกำลัง2แล้วได้100ครับก็คือ10คูณ10ใช่ไหมครับแยกตัวประกอบ ก็ทำนะครับหน้ากำลัง2เนาะก็คือ x กำลัง2ลบหลังกำลัง2ก็คือ10ยกกำลัง2นะครับทำพจน์หน้าให้ยกกำลัง2แล้วก็พจน์หลังให้ยกกำลัง2นะครับ อันนี้หน้านะ อันนี้หน้า อันนี้ หลัง นะครับ หน้าลบหลังนะ หน้าก็คือสูตรก็คือ หน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบ หลังใช่ไหมครับสูตรมันเนาะอันนี้สูตรนะ หน้าก็คือ x หลังหน้าบวกหลังหลังก็คือ10คูณหน้า หน้าก็คือ x หลังก็คือ10ครับ หลักการมีแค่นี้ครับ ตอบครับ ยากไหม ไม่ยากเนาะอันนี้เบสิกพื้นฐานนะครับเบสิกพื้นฐาน เนาะ ต่อไปตัวอย่างที่4ครับตัวอย่างที่4นะครับจงแยกตัวประกอบของ x กำลัง2ลบ3 x กำลัง2ลบ3นะครับ เริ่มกันเลย x กำลัง2ลบ3พจน์หน้ายกกำลัง2หรือยังครับ ยกแล้วใช่ไหมครับพจน์หลังยกกำลัง2หรือยังอย่างอะไรคูณกันอะไรยกกำลัง2แล้วได้3ครับความหมายก็คือ รูท3คูณรูท3ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำพจน์ให้ยกกำลัง2นะครับก็กลายเป็นหน้ากำลัง2ก็คือ x กำลัง2ลบหลังกำลัง2ก็คือ รูท3กำลัง2ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ รูท3กำลัง2นะครับก็จะกลายเป็น สูตรคือหน้าบวกหลัง คูณกับหน้าลบ หลังแทนค่าครับอันนี้หน้านะ อันนี้หลังนะขออนุญาตเขียนตัวย่อนะครับหอหีบคือหน้านะครับ หอหีบเท่ากับหน้าลอลิงเท่ากับ หลังนะ หน้าก็คือ x ลบหลังก็คือ รูท3บวกหลังนะหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังหน้าก็คือ x หลังก็คือรูท3ครับ จบครับ โอเคไหมครับ ต่อไปตัวอย่างที่5ครับเริ่มยากขึ้นเริ่มยากขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถเนาะ ตัวอย่างที่5ครับ จงแยกตัวประกอบของ x กำลัง2ลบ5นะครับพจน์หน้าครับ x กำลัง2ลบ5พจน์หน้ายกกำลัง2หรือยังครับ ยกแล้วพจน์หลังยกกำลัง2หรือยัง ยังใช่ไหมครับเราก็ทำพจน์หลังยกกำลัง2อะไรคูณกันอะไรยกกำลัง2ได้5ครับก็คือรูท5คูณรูท5นี่ครับแล้วกลับทำให้พจน์หน้าเป็นกำลัง2พจน์หลังกำลัง2นะครับก็กลายเป็นนี่นะแทนค่าเห็นในสูตรนี้นะครับก็กลายเป็น x กำลัง2ลบ รูท5ยกกำลัง2อันนี้หน้านะ อันนี้หลังนะ สูตรก็คือหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบ หลังใช่ไหมครับหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังเนาะ หน้าก็คือ อะไรครับ x บวกหลังก็คือรูท5คูณกับหน้าก็คือ x ลบหลังก็คือ รูท5ง่ายไหมครับ ง่ายไหม ง่ายนะครับ ผ่านเนาะ นะครับไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยเปิดย้อนดูนะครับครูอาจจะพูดเร็วไปหน่อย นะครับ ตัวอย่างเยอะนะครับตัวอย่างเยอะ ต่อไปตัวอย่างที่6ครับตัวอย่างที่6นะครับ ตัวอย่างที่6เขาบอกว่า จงแยกตัวประกอบของ 9x กำลัง2ลบ25 9x กำลัง2ลบ25นะ เริ่มยากขึ้นนะครับ 9x กำลัง2ลบ25ถามครับ พจน์หน้ายกกำลัง2หรือยังครับ ยกหรือยังครับ ยังนะครับ ยังนะครับ เพราะว่าอันนี้ยกกำลัง2เฉพาะ x 9มันยกกำลัง2หรือยัง ยังใช่ไหมครับอะไรยกกำลัง2แล้วได้9ครับก็คือ3ครับ3คูณ3พจน์หลังยกกำลัง2หรือยังครับ ยังครับอะไรยกกำลัง2แล้วได้25ครับก็คือ5คูณ5แยกตัวประกอบนะครับแยกตัวประกอบออกดู นะครับหลักการทำเนาะ นะครับก็ทำให้อยู่ในรูปหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2นะครับก็คือ 3x ทั้งหมดยกกำลัง2นะ 3x ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ นะยกกำลัง2นะ ความหมายนะครับสังเกตดีๆนะคำว่า 9x กำลัง2 9x กำลัง2ความหมายคือ x ยกกำลัง2ตัวเดียวแต่9ไม่ได้ยกด้วย แต่ได้เขียนบอกว่า 3x แล้วมีวงเล็บก็คือตัวที่อยู่ในวงเล็บทุกตัวยกกำลัง2โอเคไหมครับ สังเกตนะครับ 9x กำลัง2ความหมายคือมี x ตัวเดียวที่ยกกำลัง2แต่ถ้าเขียนบอกว่า 3x ทั้งหมดยกกำลัง2ก็คือตัวที่อยู่ในวงเล็บทุกตัวยกกำลัง2โอเคไหมครับ โอเคเนาะ ลบ หลังกำลังสองก็คือ5ยกกำลังสองครับ แบบนี้นะครับต้องทำแบบนี้นะ หน้าอันนี้หลัง นะครับ หน้าก็คือสูตรก็คือ หน้าบวกหลัง คูณกับหน้าลบ หลัง หน้าก็คือ 3x ใช่ไหมครับบวกหลังหลังก็คือ5ครับ คูณกับ หน้าลบหลังหน้าก็คือ 3x ลบหลังก็คือ5ครับโอเค แบบนี้นะครับแบบนี้นะ แบบนี้นะครับสังเกตดีๆนะครับดูดีๆนะ ดูตรงนี้ดีๆนะครับว่าพจน์หน้ายกกำลังสองหรือยัง นะครับ ต่อไปตัวอย่างที่7ครับตัวอย่างที่7จงแยกตัวประกอบของ 16x กำลัง2ลบ169ครับ 16x กำลัง2ลบ169ครับ นะ มาครับ 16x ยกกำลัง2ลบ169ครับถามครับพจน์หน้ายกกำลังสองหรือยังครับ ยกหรือยังครับ ยังใช่ไหมครับเพราะว่า 16x กำลังสองความหมายก็คือมีแค่ x ตัวเดียวที่ยกกำลัง2ใช่ไหมครับ อะไรยกกำลังสองได้16ครับก็คือ4คูณ4พจน์หลังยกกำลังสองหรือยัง ยังใช่ไหมครับอะไรยกกำลังสองได้169ครับก็คือ13คูณ13ครับเราก็จัดให้อยู่ในรูป หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับก็ จัดรูปใหม่ครับก็จะกลายเป็น นะครับ 4x ทั้งหมดยกกำลัง2นะใส่ทั้งหมดด้วยนะครับใส่วงเล็บด้วยนะครับคำว่าทั้งหมดคือทั้ง2ตัวนะครับแต่ถ้าไม่ทั้งหมดคือมีตัวเดียวนะ สังเกตดีๆนะครับลบหลังกำลังสองก็คือ13กำลัง2นะครับ13กำลัง2นะครับสูตรก็คือ หน้าบวกหลัง คูณหน้าลบ หลัง หน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังนะหน้าบวก หน้าก็คือครูลืมเขียนให้หน้านี่หลังนะหน้าก็คือ 4x ใช่ไหมครับหลังก็คือ13ใช่ไหมครับหน้านะครับ หน้าก็คือ 4x บวกหลังก็คือ13คูณกับหน้าก็คือ 4x ลบหลังก็คือ13โอเคไหมครับ โอเคเนาะ โอเคเนาะ แบบนี้นะครับ ข้อ8ครับ ข้อ8จงแยกตัวประกอบของนะครับจงแยกตัวประกอบของ 25x กำลัง2ลบ144นะครับ 25x กำลัง2ลบ144นะครับหลักการนะครับเราก็ดู พจน์หน้ายกกำลัง2หรือยัง ยังนะครับ 25x กำลัง2ลบ144ยังนะครับอะไรคูณกันแล้วได้25ครับก็คือ 5คูณ5อะไรคูณกันยกกำลังสองใน144ครับก็คือ12คูณ12ครับแล้วก็จัดให้อยู่ในรูปนะครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองครับก็คือ หน้าก็คือ 5x ทั้งหมดยกกำลัง2ใช่ไหมครับ x มันยกกำลังสองแล้วใช่ไหมครับเราไม่ต้องแยกใช่ไหมครับแยกแต่25ใช่ไหมครับ ลบหลังก็คือ12ยกกำลัง2ครับอันนี้หน้านะอันนี้หลังนะ ก็กลายเป็น หน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบ หลัง หน้าก็คืออะไรครับ หน้าคืออะไรครับ 5x บวกหลังคืออะไรครับ หลังคืออะไรครับ12ครับ หน้าลบหลังหน้าก็คือ 5x ลบหลังคือเท่าไหร่ครับ12โอเค ถ้าจับบวกกันได้ก็จับบวกกันนะครับอันนี้บวกกันไม่ได้นะเพราะอันนี้มีตัวแปรครับอันนี้ไม่มีตัวแปรโอเคเนาะ โอเคผ่านไป ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้ครับตัวอย่างสุดท้ายของเรื่องนี้ตัวอย่างสุดท้ายของเรื่องนี้ไม่ใช่วันนี้ครูพูดผิดนะครับ จงแยกตัวประกอบของ 4x ยกกำลัง2ลบ 25y กำลัง2 4x ยกกำลัง2ลบ 25y กำลัง2นะครับ 4x กำลัง2ลบ 25y กำลัง2ครับ พจน์หน้ายกกำลัง2หรือยัง ยังใช่ไหมครับอะไรยกกำลัง2แล้วได้4ครับก็คือ2คูณ2พจน์หลังยกกำลัง2หรือยังครับ ยังใช่ไหมครับอะไรยกกำลัง2แล้วได้25ครับคือ5คูณ5นะ ถ้าอยู่ในรูปนี้นะแต่ถ้าอยู่ในรูปนี้นะครับหน้ากำลัง2บวกหลังกำลัง2เอ้ยหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2นะครับ กลายเป็น นะครับ หน้าก็คือ 2x ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ 5y ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับพจน์หน้ากับพจน์หลังนะ อันนี้หน้าอันนี้หลังครับทำต่อครับทำต่อครับ สูตรมันก็คือหน้าบวกหลังคูณกับ หน้าลบ หลังหน้าก็คืออะไรครับ 2x บวกหลังคืออะไรครับ 5y คูณกับหน้าลบหลังหน้าก็คือ 2x ลบหลังก็คือ 5y ครับ จบครับ โอเคไหมครับ โอเคไหมครับการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรี2นะครับที่เป็นรูปผลต่างกำลัง2ครับหลักการเรื่องนี้ครับหลักการเรียนเรื่องนี้จำให้ได้ครับหลักการเรียนเรื่องนี้นะหลักการเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบพหุนามผลต่างกำลังสองนะครับคือทำพจน์หน้าให้ยกกำลังสองแล้วก็ทำพจน์หลังให้ยกกำลังสองแล้วก็จำสูตรตรงนี้คือหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังถ้าจำตรงนี้ได้ทุกอย่างก็จบครับโอเคเนาะ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ